ครับสวัสดีครับคลิปต่อไปนะครับเป็นคลิปแนะนำนะครับในการดัดดึงนะครับเพื่อบำบัดอาการหมอนรองกระดูกสันหลังปลิ้นกดทับเส้นประสาทด้วยตนเองนะครับโดยใช้เครื่องช่วยนะครับเครื่องช่วยที่ว่านั่นคือหมอนลักษณะนี้นะครับ นะครับทีนี้ในการดึงดัดนะครับหมอนรองกระดูกกดทับเส้นประสาทนะครับจะแบ่งออกเป็น2ระดับนะครับนั่นคือระดับส่วนล่างคือระดับ L4 L5 L5 S1 นะครับท่านที่มีอาการนะครับให้ใช้หมอนใบนี้นะครับ รองไว้ที่บริเวณขอบเข็มขัดนะครับให้ตรงเข็มขัดนะครับอยู่ตรงกลางนะครับของหมอนนะครับ จุดเข็มขัดคือจุดไหนนะครับพูดง่ายๆคือจุดที่กระดูกเราแข็งๆนะครับแล้วก็วางหมอนให้อยู่ตรงกลางพอดีนะครับนั่นคือ L4 L5 L5 แล้วก็ S1 ในการดัดบำบัดนะครับ ส่วนคนที่เป็น L1 L2 นะครับ L2 L3 หรือ L3 L4 นะครับให้ขยับหมอนเลื่อนขึ้นมานะครับประมาณ1ฝ่ามือจากจุดแรกนะครับก็จะอยู่ประมาณที่กระดูกซี่โครงชิ้นสุดท้ายนั่นเองนะครับและจากนั้นนะครับเราจะนอนดัดนะครับซึ่งการนอนดัดนะครับจะมีอุปกรณ์ช่วยมาเพิ่มนั่นคือเป็นโซฟาก็ได้หรือเป็นเก้าอี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวเราทำพร้อมกันนะครับ ท่าที่1นะครับในส่วนของ L4 L5 นะครับ L5 S1 นะครับเห็นไหมครับขอบเข็มขัดระวางลักษณะนี้นะครับ เรายกขานะครับ ขึ้นเป็นมุมฉากอย่างนี้นะครับ นะครับ จากนั้นนะครับเห็นไหมครับขอบเข็มขัดกลางพอดีนะครับ จากนั้นนะครับเราออกแรงนะครับ เหยียดแขนอย่างนี้นะครับ แล้วก็กดก้นลงอย่างนี้นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9และก็10นะครับเหยียดแขนออกไปลักษณะนี้นะครับเพื่อให้น้ำหนักมันยืดออกไปด้านโน้นด้วยแล้วก็ยืดไปด้านหลังด้วยนะครับก็ทำทั้งหมด3เซตนะครับเซตละ10ครั้งนะครับ ท่าที่2นะครับ L4 L5 L5 S1 นะครับมี2ท่านะครับเป็นท่านี้นะครับ ก็ดัดลง1 2 3สำหรับคนที่ปวดลงขาข้างขวานะครับ8 9และก็10นะครับก็ผ่อนนะครับก็ทำทั้งหมด3ครั้งเช่นเดียวกันนะครับ คนที่เป็นขาซ้ายนะครับก็ท่านี้นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9และก็10นะครับ ทีนี้คนที่เป็นในระดับ L1 L2 L2 L3 L3 L4 ขยับขึ้นมา1ฝ่ามือนะครับก็เลื่อนขึ้นมาเลยนะครับท่านี้นะครับ ก็ท่าเดียวกันนะครับยืดแขนขึ้นไปนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9และก็10นะครับ ก็ทำทั้งหมด3เซตนะครับ จากนั้นนะครับท่าที่2ของ L1 L2 นะครับก็ใช้วิธีการผลักอย่างนี้นะครับดันออกไปนะครับ ค้างไว้เลยนะครับ ถ้าแขนตรงได้ให้ทำนะครับ นับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ผ่อนนะครับ เพราะว่าน้ำหนักตัวเห็นไหมครับ มันจะดึงกันสวนกันพอดีนะครับ ก็จะเป็นการดึงหลังโดยตรงนะครับครั้งที่2ลองดูนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 และก็ 10นะครับ ก็ทำทั้งหมด3เซตเช่นเดียวกันนะครับ โอเคครับ ก็คงประมาณนี้นะครับสำหรับท่านที่มีอาการนะครับ นอกเหนือจากการทำด้วยตนเองนะครับ อาจจะต้องปรึกษาแพทย์ผู้รู้หรือว่านักกายภาพบำบัดที่อยู่ใกล้บ้านครับ สวัสดีครับ